ผ่านมาสองปีแล้วทุกคนจะยังจำเราได้ไหมนะ ตอนนั้นกลุ่มของพวกเรามีกันทั้งหมด ห้า คน มีสองแฝด วาดดาวและนับเดือน ไอติม หมอก และฉัน ก่อนปิดภาคเรียน หมอกบอกกับพวกเราว่ากำลังจะย้ายไปเรียนที่ต่างจังหวัด พวกเราจึงอยากสร้างความทรงจำร่วมกัน โดยการไปเที่ยวเล่นด้วยกันเป็นครั้งสุดท้าย
เจอนะหายากมากเลย ฉันอยากว่าทำไมบ้านหมดอยู่ในป่าเนี่ย แต่บรรยากาศ
อ้าวว่าไงทุกคน
หาบ้านยากนะ
เฮ้ยหมอกวันนี้จะทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยววันเนี้ยเราให้ยายเราสอนทำขนม
ก็ดีนะ แต่พวกเราจะทำขนมอะไรกันดีล่ะ
ขนมหน่อไม้
ฮะมันคือขนมอะไรอ่ะเราไม่เคยได้กินเลยแล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วยอ่ะ
ก็รอดู เดี๋ยวเราจะพาไปทำรับรองพวกเองจะติดใจ
เริ่มจากหมอกพาเราไปตัดหน่อไม้ในสวน พอได้หน่อไม้มาแล้วก็นำหน่อไม้มาปอกเปลือก และหั่นให้เป็นเส้นบางๆ จากนั้นนำหน่อไม้ไปต้มเพื่อลดรสขม ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเราก็มาผสมแป้งตามสูตรของคุณยาย ใส่น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็หัวกะทิ บีบให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ก่อนจะเทหน่อไม้ที่ต้มสุกลงไปและคนให้ทั่ว จากนั้นเราก็ตักขนมใส่ถ้วยเล็กๆ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนำไปนึ่ง ผ่านไปประมาณ สิบ นาที เราก็จะได้ขนมหน่อไม้แสนอร่อย แต่เราต้องรอให้ขนมเย็นลงก่อน ที่จะค่อยๆแคะออกจากถ้วย เราก็จะได้ขนมหน่อไม้ เหนียวหนึบ สูตรของคุณยายของหมอก พอทำขนมและกินจนอิ่มแล้ว พวกเราก็ไปนั่งเล่นในสวนหลังบ้านของหมอก
เฮ้ยตรงนี้มันน่าเบื่อแล้วไปหาอะไรทำกันดีกว่า
งั้นไปโบสถ์เก่ากันไหมไปหาไหว้พระกัน
ไปดิมึงไปดิ
โบสถ์ดินวัดโขข้าวเป็นโบสถ์เก่าที่มีอายุนับร้อยปี โดยเป็นโบสถ์ที่มีคนในหมู่บ้านร่วมกันสร้าง ชาวบ้านโขข้าวถือเอาโบสถ์เก่าที่เหลืออยู่ เป็นความภาคภูมิใจที่แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของชาวบ้าน พวกเราจึงเลือกที่จะมาที่นี่
บรรยากาศดีเนาะ
ใช่ เย็นสบายมากดูลมเลย
ใช่ลมเย็นมาก
ธรรมชาติก็สวยนะเนี่ย อากาศก็ดีลมก็เย็น
มาครั้งที่สองแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เช้านอกจากขนมเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลย เราไปหาอะไรกินกันปะ
อยู่เหมือนกัน แล้วเราจะไปกินอะไรกันดีอ่ะ
ไหนๆนี่ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่หมอกได้ใช้เวลาร่วมกันกับเราแล้ว เราไปหาอะไรกินที่หมอกกินแล้วก็นึกว่าเราดีไหม
ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไหมมันมีแค่ที่พนมสารคามเลยนะตอนหมอกไปอยู่ที่ต่างจังหวัดจะได้คิดถึงพวกเราบ่อยๆไง
ได้สิ เราก็เคยได้ยินนะ แต่เราไม่เคยได้กินเลยอ่ะ
รู้ไหมการมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อไม่ใช่การมานั่งกินนะแต่มันคือการมานั่งคุยฉันไม่กินทุกอาทิตย์เลย
อาหารก็เหมือนกับชีวิต บางครั้งเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากการลองกินสิ่งใหม่ๆ
ใช่ นี่เดี๋ยวพวกเราจะสอนเธอสั่งเอง
ขั้นตอนแรกต้องสั่งน้ำซุปก่อน มีให้พวกเธอเลือกใส่ได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเลือด ลูกชิ้น หมูเด้ง ขาไก่ หรือน้ำซุปเปล่าๆ แต่ฉันแนะนำให้พวกเธอใส่ทุกอย่างเลยนะ นั่นน่ะของเด็ด
พอได้น้ำซุปแล้วก็ค่อยปรุงน้ำซุปให้พอดีตามชอบ เพราะถ้าปรุงตอนที่แป้งปากหม้อมา มันจะทำให้ไส้มันแตกได้
แล้วเราค่อยสั่งไส้ มีทั้งไส้หวาน ไส้ผัก แล้วก็ไส้เต้าหู้ แล้วก็มีอีกหลายๆไส้เลย แล้วเราค่อยมากินคู่กับน้ำซุป
เป็นอะไรน่ะนับเดือน
ฉันน้อยใจที่เธอสนใจแต่หมอกจนเหมือนจะลืมฉันไปเลย
ฉันขอโทษสำหรับฉันแล้วเธอสำคัญที่สุดเลยนะ
งั้นช่วยปรุงให้อร่อยเหมือนทุกครั้งได้ไหม
ได้สิ
นี่พวกเองขนมที่เราเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ ยายเราบอกว่าให้เอาไปฝากพ่อกับแม่พวกเองด้วย
งั้นพวกเราไปถ่ายรูปกันไหม วันนั้นพวกเราได้เรียนรู้สูตรขนมจากบ้านของหมอก และหมอกก็คงจดจำรสชาติก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแสนอร่อย สองแฝดได้เข้าใจกันมากขึ้น และมิตรภาพของกลุ่มเราที่ยังจะอยู่ในความทรงจำตลอดไป